สวัสสวัสดีค่ะพี่น้องยายมุกดาพามาเบิงงานบุญกุ้มข้าวใหญ่อยู่บึงบูรจ้า งานบุญกุ้มข้าวใหญ่อยู่บึงบูรจ้า มีงานอยู่สามมื้อจ้ะพี่น้อง
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
นางรำเพิ่นก็เตรียมรอรำเนาะค่ะ
ครับนี่ก็ได้เวลาอันสมควรก็ขอให้ท่านทุกท่านนะครับได้ตั้งอกตั้งใจนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สยสนาตกาพุทธาเสตวามาลังสวานังจัสุสาจะสัจจาสพังละสังเยปวิงสุนลสภาตันหังกลทโย พุทธอัทวิสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหังมัตตเกเตโมนิสลาสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสาปกนังกโลอติเยเมอรุโท สาลิปุโตจะทักขิเนโกนตันโยปฏิภาคสมิงโมคลโนจวโสตเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทโลกัสโปจะมหานโมอุภาสุงวามโสตเก เกสโตสเต เกสโต สยะ สยมังคลัง สยมหาปุริสาสภายิเจมัตโตสุขโตสุรโคตินานุภาเวนาสิตุปัตโวธัมมานุภาเวนาสิตาระสังโฆสังฆานุภาเวนา ทิสันตรายโยสัทธัมมานุปาวริโตจรามิจินปันสเรติ สีสีสิติการสุขสำราญเดินโลกพ้นจากเศร้าโศกโศกาทั้งวงศาพี่น้องมาอยู่ห้องซ้อนร่อนบาดนี้ผู้ข้าก็ถวายพรดีพรงามดวงวิเศษลือเดชดอยพรไทย มีทั้งเหล่าให้ดีให้งามตั้งไหวไข่ปอกสะพังพร้อมพุงโมกนกวนตามสมควรโบราณแต่เข้าเหล่าสองแพงนี่สอบดีเท่าแก่ทั้งหลาย วิทย์กบวิทย์ไพ่กบไพ่จึงหมายให้ผู้ขาบายปานเงินปานข้ามเฟืองฟาดน้ำน้ำหอมอยากไหลตกน้ำหอมตกใส่ดินขอธรณีอยู่ดินจงมาซอยคำเจ้าเด้อ น้ำหอมตกใส่น้ำขอพญาครุฑและพญานาคอยู่น้ำจงมาซอยสู้เจ้าเด้อผู้ขาจะพ่ายไปเบื้องตะวันตกขอให้ได้ตกคุ้มเงินคุ้มคำพ่อปานน้ำท่วมศอกผู้ขาจะพ่ายไปเบื้องตะวันออกขอให้ได้เงินปอกข่าวดี ผู้ขาจะพ่ายไปเบื้องธรดีกีรีและแดนดาวทุปะเทศเท้าเพผ้าเทพยดาอารักษ์ผงหมูใหม่ไฟผานอมพระจอมเขานี่ละโพดขอจงโปรดป่านี่เจ้าเด้อ ให้เจ้าได้ดาบดวงดีให้เจ้าได้ดาบแก้วได้ทั้งเสือสนแซวมุกดาได้ทั้งแก้วปีล่าทุ่นน้ำเพิงมีคากึ่งคำพันสับปะสันหน้าหน้าต่างๆบ่อเงินหมื่นจงมาเกิดสวนแมนเจ้าเด้อ บ่เงินแสนจงมาเกิดสวนอ้อยเจ้าเด้อบ่เงินห้อยจงมาเกิดหัวบันไดเจ้าเด้อย่ามเจ้าเที่ยวทางไกลให้เจ้าขี่มาแสนย่ามเจ้าเที่ยวต่างแดนให้เจ้าขี่มาพร ย่ามเจ้าใส่ยานอนทิพะเนกสุขเบงเบื้องสบายบังจงสุขสำล้านยืนตนเท่าเท่าหอดควบเขาครับสัพพสิ่งภวสา ผู้ข้าจะกล่าวบทภากาถาพระเจ้ากาไว้ชยตุภวังสยมังคลังดังนี้ก็ข้าเถิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สกเกกาเมจารูเปสิริสิขรตเตจันทลิเควิมานี ทีเประเทจคาเมตารุวนะคะอเนเคหวัตุเมเขเต พมมาจยันตุเตวาสารธระวิยคตพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิลวจนังสาทโวเมสุนันตุ สุนันตโพโตเยเทวาสังฆาดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลายสักเคกาเมอันอยู่บนสวรรค์ชั้นกัมมภพ หกชั้นรูเปในรูปภูมิสิบหกชั้นสิริสิขรตเต จันทลิเขวิมานีในวิมานอากาศที่เปตนอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรคุรุทวีปเป็นต้น รัฐเถตนอยู่ของเขตเมืองไทยคาเมตนอยู่ในหมู่บ้าน ตรุวนาคหาเนตนอยู่ในพงไพรและป่าไม้เคหวัตถุเมเขเตตน